อังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ พอดี วันนี้มาขับรถให้คุณหมอ ทศพรเสรีรักษ์นะครับ ซึ่งท่านก็ จะมาสังเกต การ นับคะแนน บัตรเลือกตั้งนะที่จังหวัด ชลบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชลบุรีนะครับ อยู่ชลบุรีก็มา สังเกตบรรยากาศนะครับโอ้โหคนเยอะมากๆเลย คนที่มาสังเกตที่มากดดันเรื่องของ การโกงบัตรเลือกตั้งนะครับ นี่ครับ มาดูบรรยากาศข้างในกันเลยครับ นี่ โอ้โห คนมาเฝ้ากันเต็มเลยนะครับ
ก็ดีใจที่พี่น้องชาวชลบุรี
อ้าว หมอทศ
มีสีสัน
ไปแล้ว
ที่เข้มแข็ง
คุณหมอทศไปยืนนู้นแล้วครับ
เห็นภาพตั้งแต่เมื่อคืนน้องหลายๆคน
ไปแล้วหมอทศพร
ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน นะมาเฝ้าอยู่กันมาต่อสู้มาเรียกร้อง
นักเรียนนักศึกษา
เห็นแล้วน้ำตาจะไหล เห็นภาพที่มหาสารคามบอกว่ามีคุณหมอคนหนึ่งนะใส่ชุดหมอเนี่ยออกมาสู้ออกมายันอยู่กับกกตตลอด นั่นคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับลุกขึ้นมาสู้กัน เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
ครับ หมอทศพรหมอทศพร
คนมาลงคะแนนลดลงผิดปกติจากเลือกตั้งครั้งก่อนๆบัตรเสียมากขึ้นเยอะแยะไปหมดมันก็เป็นเรื่องที่พวกเรา
นี่บัตร นับใหม่นี่ครับ
ต้องมาต่อสู้กันต้องมาเรียกร้อง
พี่น้องประชาชนสังเกตการ
ความชัดเจนให้ได้
หมอทศ
พรรคภูมิใจไทยจะชนะเป็นที่หนึ่งประเทศตั้งรัฐบาลได้ผมยินดีด้วย นะพรรคกล้าธรรมจะได้ 40-50 เสียง มากขึ้น อย่างได้ชัดก็เป็นชัยชนะของพรรคพวกนี้ก็ยินดีด้วย เพียงแต่อยากให้คะแนนที่เขาได้มาเนี่ยทุกเสียงที่ชนะมาเนี่ยให้มันถูกต้องให้มันขาวสะอาดให้มันบริสุทธิ์ให้มันยุติธรรม
ที่คนนี้เขียน
นะครับผมก็คง รบกวนเวลาพี่น้องแค่นี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะไปช่วยที่ระยองต่อเพราะเห็นว่าที่ระยองเนี่ยก็มี2 เขตที่มีปัญหาและพี่น้องระยองก็เงียบเหงามากเมื่อเช้าผมโพสต์ว่าผมจะมาชลบุรีนะหลายคนบอกว่า ให้ไปช่วยทางระยองแล้วก็จะให้ไปช่วยมหาสารคามด้วยมหาสารคามเปิด Google แบบดูแล้วขับรถ6 ชั่วโมงวันนี้ไปไม่ทันนะไปไม่ไหวแต่ถ้ามหาสารคามพรุ่งนี้ยังไม่เรียบร้อยก็จะไปช่วยดูตรงไหนมีปัญหาขอพี่น้องทุกคนนะฮะ เรียกร้อง ให้พวกเรานะช่วยกันจับตาอย่าอยู่นิ่งเฉยนะฮะไปร่วมดูสังเกตการณ์ที่ไหนได้ขอให้ไป ไปไม่ได้โพสต์ลง Facebook ลง Twitter ลง TikTok ช่วยกันกระจายไปทำให้การเลือกตั้งมันบริสุทธิ์ยุติธรรมให้ได้ ภายใน 2-3 วันนี้ถ้ากกต.ทำแหวงไม่สามารถทำให้พวกเราเข้าใจได้ทุกอย่างนะ นัดกันก็ได้ครับเสาร์อาทิตย์นี้นะไปเจอกันที่กรุงเทพ เดี๋ยวผมจะพยายามประสานงานกับหลายๆคนหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นไอลอไม่ว่าจะเป็น คนที่คิดว่าเราจะต่อสู้เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมพวกเราทุกคน ต้องลุกขึ้นมาสู้นะครับ ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาและสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูนประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองวงอภัยประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่น้องไปช่วยระยองนะฮะแล้วก็คอยติดตามข่าวประสานงานกันใน Facebook ใน Twitter ในทุกช่องทางขอให้พวกเรารวมกันไว้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณคุณหมอทศพรเสรีของเรานะครับ
คุณหมอทศพรคุณหมอทศพร
ก็
คุณหมอทศพรครับ
ตรงนี้ก็ขอกั้นเวลานะครับ
เดี๋ยวผมจะขับรถไประยองต่อ
เจ้าของรถนะครับ ก็ต้องรบกวนย้ายฝั่งไปก่อนตรงด้านสามนะครับเรากำลังกว้างอยู่นะครับ
เดี๋ยวขับรถไประยองต่อครับ
ก็เจ้าของรถนะครับทะเบียนกไก่
ดูบรรยากาศ
จอจาน
ที่ชลบุรี
6212กทมนะครับขยับรถท่านด้วยนะครับย้ายไปฝั่งตรงข้ามตรงน้าสามนะครับ แล้วก็ออ่างนะครับ7438กทมนะครับกรุณาย้ายรถท่านด้วยนะครับ6ขอไข่ต่อเต่า8582กทมนะครับ งองูนอหนู2275ชลบุรีนะครับขอความกรุณารถท่านจอดทับที่แม่ค้าอยู่นะครับก็ รบกวนขยับรถด้วย ครับพี่น้องครับ เมื่อมีข่าวดีแล้วนะครับผมเองไม่ใช่เป็นทนายแค่รู้กฎหมายเล็กน้อยนะครับ วันนี้เรามีข่าวดีแล้ว ถึงแม้จะเป็นแสงเล็กๆแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์น้อยนะครับ
นับใหม่นับใหม่
หากมีการแถลง ของกกต.ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะครับ เราต้องเคารพกฎหมาย วันนี้เราไม่ต้องกลัว
เอาเดี๋ยวไป
พี่น้องสื่อมวลชน
ระยองต่อครับ
เป็นกรอบกำแพงเหล็กให้พวกเราอยู่แล้วพี่น้อง
หมอทศไปไหนละ
ไม่ต้องกลัวอำนาจใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาด้วยใจบริสุทธิ์ เรามาเพื่อต้องการคะแนนของเราให้มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจนะครับที่จะเลือกใครมาเป็นผู้แทนของเรา แพ้ชนะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ขอให้โปร่งใส และตรวจสอบได้ใช่ไหมครับ
นับใหม่นับใหม่
ผมอยากจะ ให้พี่น้องเข้าใจเรื่องกฎหมายในวันนี้ มีหลายๆคนต้องการให้เรา แหกกฎแน่นอน
สด สดจากชลบุรีครับ
เรายังไม่ได้ทำเรื่องถึงพ่อของเราเลย
บรรยากาศสดจากชล
นั่นคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เราสามารถเขียนคำร้องในวันนี้ยื่นวันนี้เขียนพรุ่งนี้ยื่นพรุ่งนี้นะครับขอให้ท่านได้เข้ามาช่วยในกรณีวันนี้หากไม่ได้นับอาจจะมีปัญหาแต่ความปลอดภัยผมเชื่อครับพี่น้อง ว่าราชการจังหวัดชลบุรีของเราเขาเป็นพ่อเมืองเราไปขอความเมตตาธรรมจากท่าน ท่านไม่พวกเราหรอกครับ ผมรับรองได้ เพราะว่าหลายๆอย่างคนตัวเล็กๆแรงน้อยๆเราสามารถขอความ
นี่พี่น้องเขาก็เอามาแจกกันนะครับ
เมตตาจากท่าน ให้มาช่วยดูแลคะแนนอันบริสุทธิ์ของเราที่วางอยู่ตรงหน้านี้ ให้มีการรักษาและรอวันนับคะแนนใหม่ เราอาจจะไม่ได้ดั่งใจทุกอย่างที่เราต้องการพี่น้องแต่วันนี้พี่น้องเชื่อผมเถอะ รั้ว สื่อมวลชน หลายๆคนผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นห่วง ผมเองก็เห็นพวกท่าน
รถจอดนู้นครับคุณหมอ
ลูกเล็กๆ4 โมงเย็นผมยังอยู่นครสวรรค์เลยเมื่อวาน แต่ด้วยความที่เห็นน้องๆเขาแล้วแบบยอมใจ
ไปครับ ไประยองต่อ
คนชลบุรีใจสู้จริงๆนะ
ไประยองต่อครับ นับใหม่นับใหม่
คืออย่างนี้นะครับผมอยากจะ คืออำนาจที่กทม แล้ว การให้ผมอยากให้ตัวแทน พี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่ถูก ไปที่สพ เมืองชลบุรี ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรว
เป็นบรรยากาศที่โรงยิมที่ ชลบุรีนะครับ วันนี้ผมมาขับรถให้ คุณหมอทศพรติดตามมา ด้วยเป็นบรรยากาศโอ้โหนี่นับใหม่ซีเรียสนะครับซีเรียสนะซีเรียสนะ ซีเรียสนะครับ เป็นการกดดัน พี่น้องประชาชน ให้นับคะแนนใหม่นะครับ อยู่ที่โรงยิมที่ ข่าวสดสัมภาษณ์คุณหมอทศพรครับ ข่าวสดสัมภาษณ์คุณหมอทศพรครับ นี่เป็นโรงยิมนะครับสื่อมวลชนในนี้เยอะมากเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้เหตุการณ์ยังไงบ้างแต่ว่านั่นคือที่เห็นนั่นคือ หีบบัตร เลือกตั้งนะครับที่ เขาไม่ได้ซีล อะไรสาย cable tie อ่ะนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ถือป้ายนับใหม่ คือพี่น้องประชาชนเยอะมากจริงๆนะครับ เยอะมากจริงๆที่มาติดตาม เพื่อจะกดดันให้กกต.เนี่ยมีการ นับคะแนนใหม่ ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับจังหวัดชลบุรี ก็ออกมาจากกรุงเทพสัก ก่อนเที่ยงแล้วล่ะ